โอไฮโอก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยวันนี้อยู่เกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ Free Fire ก็เปิดเซิร์ฟให้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ คืออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนปะ นี่ ก็คือเปิดมาก็จะเป็นพวกกิจกรรมนี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราปัดออกเลยนะครับ ทุกคนนี่อันดับแรกนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปรับรางวัลตรงนี้นะครับ นี่กดรับที่จองไว้นะครับ ทุกคนนี่โทเค็น Diamond Royal กับ Weapon Royal นะครับ ทุกคนแล้วนี้ก็จะเป็นพวกประกาศต่างๆเลยนะครับ ทุกคนนี่ ทีนี้ก็นะครับในเวอร์ชันนี้เนี่ยคือมีของเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะหลายอย่างเลยนะครับ ทุกคนอย่างเช่นที่ตัวละครของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ก็จะมีแบบปิดแล้วก็ดูตัวละครของเราได้นะครับ นี่โคโน่ซึ่งโดน nerf ไปแล้ว <laughs> นี่ แล้วก็นะครับมีการใส่ skill แบบใหม่มานะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับ นี่ ตัวที่จะใส่คือ เคลลี่ทุกคนเราจะใช้ตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับ ทุกคนนี่ใส่ skill เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองใส่เสื้อผ้าดูนะครับ ทุกคนอันนี้คือการโหลดแพ็คเสริมเนี่ยมากขึ้นนะครับ ทุกคนก็ต้องไปโหลดกันด้วยนะครับ ทุกคนคือถ้าไม่โหลดก็ไม่ได้เห็นชุดสวยๆของตัวเองกันเลยนะครับ ทุกคน ก็นะครับเราจะส่องลองจะเราจะแบบลองใส่ชุดที่แบบไม่ต้องโหลดก่อนเลยดีกว่านะครับ ทุกคนนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดที่แบบไม่ต้องโหลดนะครับ เราจะขอใส่อันนี้ก่อนเลยนะครับ ทุกคน นี่ตอนนี้นะครับก็ใส่ชุดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูเหมือนว่าภาพกราฟิกเนี่ยจะสวยขึ้นนะครับ ทุกคนนี่ตรงกราฟิกยังมาตรฐานกับทั่วไปอยู่เลย แต่ภาพนี่ค่อนข้างจะแบบชัดแล้วก็คมมากเลยนะครับ ทุกคนคือมีการปรับที่ดีอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปลองเข้าฟรีสไตล์ของเราเลยนะครับ ทุกคนซึ่งมีสนามมวยมานะครับแล้วพรุ่งนี้4v4ก็จะแบบเปิด re-rank ใหม่แล้วด้วยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมลง rank กันนะครับก็นะครับเราไปดูฟรีสไตล์กันก่อนเลยดีกว่าครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยคือฟรีสไตล์จะ top มากเลยนะครับคือมีทีมมวยนะครับ ทุกคนแบบที่ต่อสู้อ่ะแล้วก็จะมีการเพิ่มเพื่อนนะครับ ทุกคนแบบเราจะเพิ่มเพื่อนได้ครับ ก็คือจะมีการแบบว่าซึ่งปกติเนี่ยคือเวอร์ชันที่แล้วคือเขาแบบไม่มีการกดแล้วแบบเพิ่มเพื่อนไง แต่ทีนี้มีแล้วครับนี่ครับทุกคนนั่นเดี๋ยวจะไปมวยกันเลยนะครับ ทุกคนเราต้องดูก่อนว่ามันจะเข้ายังไงเนาะทุกคนนี่เข้าร่วม ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนเราจะมวยยังไงอ่ะ นี่สนามประลองก็จะอู้ ทีเดียวเองนะเอ้าตายแล้วอ่ะคือเขาตายไวไปก็ครับทุกคนมาเดี๋ยวจะมาสู้กันอีกทีนะครับ ทุกคนเมื่อกี้คือโดนผมตบไปทีเดียวหลับกันเลยทีเดียวเนาะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองอีกทีนะครับ ทุกคน นี่เป็นไงครับทุกคน แล้วก็นะครับทุกคนที่นี่ก็ยังแบบมีการให้เราชมการต่อสู้ของผู้อื่นด้วยนะครับ ทุกคนนี่ตอนนี้นะครับพี่กล้ากับคนนี้ก็กำลังจะต่อยกันอยู่อย่างมันเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าใครชนะครับเชียร์เลยครับเม้นมาเลยครับว่าใครจะชนะนะครับ ตอนนี้คือเราไม่สามารถเข้าร่วมได้แล้วนะครับ คือแบบคนต่อยกันเต็มอยู่เราต้องรีบหาโอกาสเข้าก่อนเลยนะครับ ทุกคนต้องรอคนออกจากสนามต่อสู้ก่อนนอกคนนึงถึงเราจะเข้าได้นะครับ ก็นะครับระบบนี้ก็เฟี้ยวมากเลยนะครับ แถมยังมีการแบบท้าคนให้มาสู้ด้วยนะครับ นอกนั้นฟรีสไตล์นี่ส่วนใหญ่ก็ยังแบบเป็นเหมือนเดิมเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวจะลองทุกคนเดี๋ยวจะมาลองทดสอบโคโน่กันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะทดสอบกันเลยนะครับคือหลังจากที่โคโน่เนี่ยโดน nerf ไปนะครับเดี๋ยวจะทดสอบความเร็วในการวิ่งของโคโน่หลังกด skill กันเลยดีกว่าครับ ที่นี่เนี่ยสถานที่ก็แบบค่อนข้างจะยาวเลยนะครับเขาบอกว่าปรับเหลือเท่าอโลกแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวจะลองดูเลยนะ3พร้อมแล้วใช่ไหม3 2 1 skill วิ่งนี่ ก็คือประมาณพอๆกับอโลกเลยเนาะแต่มันก็ดีกว่าอยู่อโลกแต่มันก็แบบเร็วกว่าอโลกอยู่นิดนึงเนาะทุกคน ก็คือพอแบบเร็วอยู่นะทุกคนก็ได้อยู่อะทุกคน เนาะแต่ skill คือลดลงเหลือ8วินะครับด้านหลัง skill ก็หายไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ส่วนระยะเวลาในการ cooldown นี้ก็คือโคตรนานชิบหายเลยทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยเราต้องรอตั้ง170วิเลยนะครับซึ่งประมาณ3นาทีเลยครับทุกคน นี่ ข้างในนี่ก็คือแบบเราสามารถเพิ่มเพื่อนได้แล้วนะครับทีนี้เขาก็ต่อยกันอยู่เราจะชมการต่อยของเขาเดี๋ยวจะออกกันเลยนะครับทุกคนเราจะออกไปเล่น 4v4 กันครับจะดูกันว่าปืนต่างๆเนี่ยคือตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมจะเลือก 4v4 ทั่วไปครับเนื่องจาก 4v4 แรงเนี่ยโดนในนี่แล้วนะครับคือตอนนี้วันนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ผมเลือก 4v4 ทั่วไปแล้วเอามีการเขียนมานะครับทุกคน เราจะอ่านดูนะครับว่าเขียนว่าอะไรนี่นะครับอาวุธออกมาให้ซื้อแบบสุ่มวางแผนใช้เงินกันให้ดีล่ะเฮ้ยจะมีการซื้ออาวุธแบบสุ่มด้วยเหรอทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้คือเครียดแล้วครับซื้ออาวุธสุ่มนี่มันยังไงไปดูกันแต่ผมว่าภาพมันสวยขึ้นเยอะเลยนะทุกคนคือ Free Fire เวอร์ชันนี้เนี่ยเขาปรับภาพมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะลองปรับภาพแบบชัดสุดดิมันจะยังไงครับทุกคนนี่ขั้นสูง Ocean Frame Rate ขั้นสูงไปนี่ โอ้โหอันนี้ก็คือแบบการเคลื่อนไหว smooth มากเลยนะครับทุกคนแบบ frame rate สูงเนี่ยอันนี้ก็น่าใช้มากเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเยอะๆเนี่ยคือมันจะทำให้เครื่องค้างและกระตุกได้นะครับจึงไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับทุกคนปะ ก็นะครับตอนนี้คือเข้าไวมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้ 4v4 ก็คือคนเล่นค่อนข้างเยอะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยไม่ได้เข้า 4v4 แรงนะครับทุกคนเฮ้ยพี่แอนดิวร่างใหม่โคตรเท่เลยว่ะทุกคนคือแอนดิวก็จะมีร่างใหม่เข้ามาใช่ไหมครับทุกคนก็คือเฟี้ยวมากเลยครับตอนนี้ผมซื้อปืนไปแล้วนะครับอย่างเรียบร้อยเลยนะคือปืนนี้ก็จะเป็น G18 นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวจะดูกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนการเล่นเกมแรกของเราใน 4v4 แล้วก็ Free Fire เวอร์ชันใหม่นะครับตอนนี้ก็คือผมรู้สึกว่า ศัตรูเนี่ยกำลังจะวิ่งอยู่นอกเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับทุกคนว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยคือศัตรูยิงมาเอ้ยเม็ดแรกประจำเซิร์ฟเวอร์ก็หัวแล้วครับทุกคนมันไม่ตายว่ะทุกคนงงนะ นี่เปิดโคโน่เข้าไปเม็ดแรกประจำเซิร์ฟเวอร์ของเราเป็นหัวนะครับทุกคนจดจำมาไว้เลยครับทุกคน แล้วการเขียนเอ้ยศัตรูมาจากด้านหลังมันมาจากด้านหลังโอ้โห แบบนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> แต่ทุกคนเม็ดแรกของเราเป็นหัวครับทุกคน แล้วก็นะครับคือแบบนี้นี่ภาพค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตี้ของเรากันครับว่าเขาจะทำยังไงเขาจะไหวไหมโอ้โหเม็ดเดียวแบบนี้ นี่ตีเราตอนนี้นะครับคือเหลือแต่พี่บอทแล้วครับเอ้ยระบบ AFK นี่คือ อยากจะให้มันแบบดีขึ้นมากกว่าเดิมครับคือว่าคนส่วนใหญ่ใน 4v4 เนี่ยชอบแบบยังไงอะคือเจอตี้ของเราซึ่งเป็นตี้ที่แบบไก่และผมก็รู้สึกว่าปืน MP5 โดนปรับออกจาก 4v4 แล้วครับทุกคนเสียใจด้วย ตอนนี้คือ N94 กลับมาอีกแล้วแล้วก็มี P90 อยู่เนาะ เดี๋ยวจะลองเล่น P90 กันเลยดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่ไม่ได้เล่น P90 มานานนะครับทุกคนปกติ 4v4 ก็มีนะเมื่อก่อนนะ ที่ผมปรับภาพอยู่ตอนนี้นี่คือโคตรชัดแจ่มเลยอะครับทุกคน กราฟิกแบบ ocean แบบนี้นี่คือหาดูยากนะ เฮ้ยทุกคนเห็นไหมมันโดนไปกลางหัวมันไม่ตายว่ะทุกคนผมเริ่มงงแล้วนะ คือไม่เอานะแบบเจอโปรตั้งแต่เกมแรกเนี่ยมันยิงทะลุมาได้อะทุกคน คือตอนนี้คือผมเริ่มเครียดแล้วทุกคนเจอโปรตั้งแต่เกมแรกมันก็ หัวร้อนนะ อ๋อหัวแตก คือตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าในตี้ศัตรูเนี่ยมีโปรอยู่นะครับเนื่องจากผมยิงเข้าไปค่อนข้างจะเยอะมากเลยแต่ว่าเขาเนี่ยคือแบบไม่ตายอะครับทุกคนตอนนี้คือผมเริ่มจะแบบเครียดแล้วนะครับทุกคน นี่เอาซองไปกินเฮ้ยมันไม่ทำไมมันเลือดเยอะจังวะมันหนังเหนียวจังวะทุกคน นี่เอาไปซะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะไปปั๊มยาก่อนนะครับก็นะครับสุดยอดมากเลยครับตีเราก็เจริญพรจริงๆเลยครับทุกคนคือตายกันหมดแล้วนะครับศัตรูคือเหลืออยู่อีกคนเดียวนะครับซึ่งเป็นไอ้ตัวที่มันไม่ยอมตายอะครับมันเป็นโปรว่าอันนั้นผมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าเจอโปรตั้งแต่คลิปแรกนี่ก็ไม่เอานะทุกคน เฮ้ย อะไรครับเนี่ย แบบนี้ก็งงนะคือ ซองมันโดนปรับแล้วนะครับคือแบบว่าซองเนี่ย2เม็ดมันจะไม่ตายนะครับทุกคนตอนนี้ผมเริ่มหัวร้อนแล้วครับทุกคน เราจะไปวัดกับไอ้เจ้าตัวเสื้อนั่นน่ะคือผมไม่เข้าใจกับมันครับที่แรกมันยิงทะลุกำแพงมาครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็เม้นกันมาด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้คือผมเริ่มจะแบบงงๆแล้วครับมันยังไงกันแน่ แต่ว่าภาพแบบกราฟิกชั้นสูงมากเนี่ยมันจะมีดีอยู่อย่างหนึ่งครับคือการที่ศัตรูเนี่ยยิงเรามาเนี่ยมันจะมีแบบว่า มันจะมีแบบกระสุนนะเราจะเห็นชัดมากเลยครับอันนั้นก็เฟี้ยวมากเลยนะแต่ผมก็ไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะคือมันจะแบบกระตุกกระตุกเล็กน้อยนะครับนี่เอาไปซะเนี่ยทุกคนตอนนี้คือผมเครียดแล้วทุกคนเนี่ยคือว่าผมยิงพวกเขาไปแล้วเขาไม่ตายแต่ว่าผมโดนไปนี่คือโอ้โห แบบนี้นี่ก็งงใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยไอ้นี่เอา AFK ไปไม่ยอมเล่นคือเข้ามาแล้วออกแบบนี้ก็งงสิครับไอ้เจ้าศัตรูตัวนี้มันโกงนี่ ทุกคนคือตอนนี้ผมหัวร้อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาปืนแว็กตอคู่มานะครับ เอ้ยแป๊บนึงนะแว็กตอเฮ้ยทุกคนแว็กตอ เฮ้ยทุกคนแว็กตอโดนปรับออก คือ 4v4 ธรรมดาของเราไม่มีแว็กตอแล้วครับทุกคน ถ้าเป็น 4v4 แรงก็คงต้องรอดูกันแล้วครับทีนี้โอ้โหมันต้องลุ้นแล้วอะครับทุกคน แว็กตอไม่อยู่ใน 4v4 แล้วครับทุกคนตอนนี้ก็แบบเครียดแล้วครับทุกคน จะเป็นยังไงครับทุกคน 4v4 ไม่มีแว็กตอส่วนโคโน่นี่โดน nerf ซะแบบ โคโน่ ทีนี้คือเราจะต้อง <laughs> ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสู้กับศัตรูเลยนะครับคือถ้าเกิดว่ารอบนี้เนี่ยผมมี ice wall อะไรครบแล้วนะครับถ้าเกิดว่ารอบนี้ศัตรูแบบไม่ตายคาปืนผมอีกนะคือศัตรูโปร 100% แล้วผมว่า นี่มันจะวิ่งไป ผมยิงไปนี่ ไอตัวเนี้ยไม่โปรแต่อีกตัวเนี่ยอีด้านหลังเนี่ยอีด้านหลังเนี่ยดูดิทุกคนมันไม่ยอมตายเห็นปะ ผมงงกับมันมากเลยนะทุกคนตอนนี้มันต้องปั๊มยาอยู่นะผมว่ามันและนี่ ไอ้นี่ก็ยิงอย่างด้านหลังครับทุกคนชัดเจนครับพวกนี้มัน ผิดปกติจริงๆครับทุกคนก็คือเกมแรกแล้วก็ซวยจนเจอโปรแล้วครับทุกคนก็ทุกคนได้เล่นเกมแรกเป็นยังไงกันบ้างก็เม้นมาด้วยนะครับอย่างน้อยระดับศาสตราจารย์อย่างผมนี่คือยิงเม็ดแรกใส่โปรยังได้ครับคือแบบเข้าหัวด้วยนะครับแต่มันไม่ตายครับ ยิ่งในเกมที่2เนี่ยคือโอ้โหสุดยอดมากเลยครับทุกคนก็นะครับคลิปนี้ก็นะครับจบกันแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สามารถเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับเอาละไปแล้วบ๊ายบายหัวร้อน